ครับก็สวัสดีไอ้เต้าคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DNT Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมบันทึกลับสามก๊กนะครับ เรียกได้ว่าจากที่แทบจะไม่ได้เล่นเกมและไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับผม ก็เนื่องจากสาเหตุที่ว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับ ช่วงนี้ก็จะเริ่มอาจจะกลับมาลงคลิปนะครับผม เหมือนปกตินะ อาจจะนะ ไม่ได้แบบเป๊ะๆเลยนะครับผม มีคำว่าอาจจะอยู่นะ ในวันนี้นะครับผมเราก็กลับมาทันกิจกรรมนี้พอดีนะ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็ กะว่าจะมาแลก skin ของลิปโป้นะ skin ลูกรักเรานะครับผม แต้มที่เราสะสมเก็บไว้ก็จะมีประมาณ160 แต้มนะครับผม นี่ก็เป็น skin โจโฉนะครับ สวยมากเลยนะ skin เนี้ย แต่มันไม่ใช่ skin ที่เราจะแลกนะสิ skin ที่เราจะแลกนะครับผม นั่นก็คือ skin นี้นั่นเองครับ skin ลิปโป้นะ มีชื่อ skin ว่าราชามารเพลิงนะครับผม แต้มเราก็มีอยู่ประมาณ160 แต้มนะ ก็ทำการแลกเลยครับผม skin ลิปโป้นะ ไปเลยชึบ ใช้ทั้งหมด150 แต้มนะครับ โห มาใน โมเดลแบบ สีโมเดลแบบสีส้มกับสีแดงนะ สวยเลยนะครับผม skin นี้นะ สวยไม่สวยไม่รู้แหละแต่เราอวยไว้ก่อนนะ <laughs> เพราะมันเป็น skin ลูกรักเราไง ได้มาแล้ว เราก็ได้ skin มาแล้วนะครับผม ก่อนอื่นก็ไปทำการใส่กันเลยนะ ชวับ skin สวมนะครับผม สวมใส่เลยครับ ครับ เราก็จะมารีวิว skin ใน โหมดอะไรเดีย โหมด arena แล้วกันนะครับผม ไปกันเลยครับ โหมด arena นะ สู้กับคนไหนเดีย เอาเป็นคน สองคนนี้ฮะ เราเอาเป็น 48 แล้วกันนะ เพราะพลังรบเขาน้อยกว่านะผม ถ้าเอา 49 ก็จะสู้ไม่ไหวนะ <laughs> ครับผมมาลุยกันเลยครับ พยัคฆ์เพลิงนรกของผมนะครับก็เปิด skill ไปก่อนนะครับผม ต่อไปก็เป็น ติโป้นะ เพื่อนๆว่าใส่ skin กับไม่ใส่ skin มันแตกต่างกันไหมอ่ะ ส่วนตัวผมมองว่า แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะ เดี๋ยวจะลองขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมว่ามันต่างกันไหมนะ ส่วนตัวผมก็มองว่า น่าจะไม่ต่างเท่าไหร่นะ น่าจะคล้ายๆเดิมนะครับผม เปลี่ยนแค่โมเดลตัวละครเองนะ ถ้ามันเป็น skill ของตัวละครด้วยนี่ก็น่าจะเจ๋งเลยนะครับผม น่าจะสวยจัดเลยนะ แต่ว่ามันไม่เปลี่ยนนะสิ ตอนนี้ก็เข้าสู่ turn ที่ 2แล้วนะครับผมก็ยังไม่มีใครตายเลยนะตอนนี้ โอ้โมโตจิกะผมก็ skill ไป จะตายไหมลมท่าประสานโหไม่ตายว่ะ กดข้ามไปเลยนะครับผมเรา ยังมีภารกิจอีกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราก็ ค่อยไปดูใน dungeon กันต่อนะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำภารกิจใน dungeon กันต่อนะครับผม นั่นก็คือ การอัพตัวหลักให้ขึ้น6ดาวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวหลักของเราก็ ใกล้จะ6ดาวแล้วนะครับผม ขาดม้วนคัมภีร์แค่ 20 อันเองนะ เราก็จะไปลุยกันเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลา มากน้อยแค่ไหนนะครับผม ลุยกันแบบยาวๆเลยครับผม ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ มาอยู่ในด่านที่ 195 แล้วนะครับผม ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ เกือบๆ2วันนะ ก็ฟังอาจจะดูเยอะนะครับผมสำหรับบางคนนะ สำหรับคนที่ขยันนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาไม่ค่อยมากนะครับแต่ สำหรับเรามันไม่ใช่นะ ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ประมาณ 5 ด่านเองนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปลุยกันต่อเลยนะ ลุยกันต่อแบบยาวๆเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะผ่านไหมนะ ลุยกันเลยครับ Let's go เอาละครับผม ตอนนี้เราก็ มาอยู่ในด่านที่ 200 แล้วนะครับผม ก็ตั้งแต่ด่าน 95 ขึ้นมานะครับผม ก็ไม่ได้ใช้ออโต้เลยนะ ใช้มือกดทั้งนั้นเลยนะครับผม คือแบบว่าใช้ออโต้มัน ไม่ค่อยผ่านนะครับผม ไม่รู้เป็นไรนะ และตัวนี้ก็เป็น บอสตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะผ่านไป ที่เราจะผ่านแล้วก็ได้มนต์คัมภีร์อันสุดท้ายมานะครับผม ครับเราไปลุยกันเลยครับ ไป let's go พยัคฆ์เพลิงนรกของผมนะครับก็เปิดไปก่อนเลยนะ เราจะกดออโต้เลยนะครับผม เพราะอยากให้ท่าประสานตรง ไอ้นี้นะครับ ตรงอันแรกเนี่ยนะครับ มัน ใช้ก่อนนะ มันเป็นท่าประสานที่แบบ ลดค่ากดศัตรูนะครับผม ผมก็เลยจะกดออโต้ก่อนนะ ทีแรกนะครับผม พอท่าประสานนี้ทำงานเสร็จปุ๊บก็จะกดมือธรรมดานะ ลดกดไป4แต้มเลยนะ เดี๋ยวเส้นก็อันติไปนะครับผม ตอนนี้เลือดก็ยังเยอะกันอยู่นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะข้ามไปเลยนะครับผมนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม ไปเลย let's go ข้ามไปเลยนะครับ ครับผม ตอนนี้เราก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้มนต์คัมภีร์มาแล้ว เย้ แต่ด่านสุดท้ายเราได้มาแค่ดาวเดียวนะ มันรู้สึกเหมือนคล้ายๆแบบมันเป็นตำหนิเนาะ ด่านอื่นๆได้ 30 ดาวครบหมดเลยนะ แต่ด่านนี้ได้แค่ 28 ดาวนะครับผม เราก็จะลองไปกดออโต้ดูนะ ว่ามันจะชนะไหมนะ กดมือได้แค่ดาวเดียวนะครับผม ก็จะสลับตัวประมาณนี้นะครับ จะเอาโมโตจิกะมากันเจ้าตัว เตียวหุยนะครับผม โห ไม่ผ่านว่ะ อะไรนะครับเนี่ย ลองอีกครั้งนะครับผม โอ้โห ไม่ผ่านนะ แปลว่ากดมือดีกว่ากดออโต้นะครับผมเนี่ย ครับเราไปใส่ม้วนคัมภีร์กันเลยครับผม มาดูกันว่าเมื่ออัปเกรดตัวละครขึ้น 6 ดาวแล้วนะครับ เราจะได้พลังรบเท่าไหร่นะครับผม ไปกันเลยครับ เราจะไปแบบรวดเร็วเลยนะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นผลลัพธ์ให้ดูทีหลังนะ ไปแบบรวดเร็วเลยนะครับ เหลือ 5 ม้วนสุดท้ายแล้ว ถ้าเป็น HP กับพลังโจมตีก็จะได้พลังลบเยอะหน่อยนะครับผม 88 89 อันสุดท้ายแล้วครับผม ขึ้น 6 ดาว ไปเลยชึบโห ขึ้น 6 ดาวไปที่เรียบร้อยนะครับผม น่าจะได้พลังลบมาเยอะอยู่นะ ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ ถ้าใครมีคำถามปัญหาสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ รักคนดูทุกคนนะครับ เลิฟๆ มั่ว